ให้มีชีวิตรอดปลอดภัยมา ก็ไม่ได้พูดอื่นไกลตัวของเราเอง ทุกคนตัวของเราทุกคน ได้รับความเมตตาจาก ผู้บังเกิดเกล้า ให้โอกาสเราได้เกิด ถ้าท่านไม่มีเมตตา ท่านก็กินยาบังคับออกแล้ว ใช่หรือเปล่า ต้องกินยาบังคับออกบีบออกทำแท้งออกไม่ให้เกิดทำนองนี้เรียกว่าขาดเมตตา แต่ท่านมีเมตตา ให้พวกเรามีโอกาสได้เกิดมาเรียกว่าโลโกปธรรมพิคาเมตตา สัตวโลกเนี่ยจะใหญ่โตมาได้ จะเกิดขึ้นมาได้ในโลกก็เพราะอำนาจเมตตา พ่อแม่ให้โอกาสเราได้เกิด เราจะเอาอย่างอื่นมาเป็นตนเป็นตัวไม่ได้ แค่ต้องอาศัย ธาตุของพ่อของแม่ เราจึงเกิดมาตาเปติคะสัมภโวคนมา ครูบาอาจารย์คนบอกไว้ในหนังสือว่ามาตาเปติคะสัมภโว สัมภวธาตุของพ่อของแม่บวกกันเข้าไปเมื่อไร หรือเราจึงตัวของเราเอง ไม่ใช่พ่อให้แม่ให้นะจิตใจของเราเองนะ เป็นสัมภเวสีหรือเป็นวิญญาณพเนจรล่อนเล่ เที่ยวแสวงหาที่เกิดเรื่อยไป ถ้าไม่มีที่เกิดเราก็เกิดไม่ได้ พอดีไปเจอ สัมภวธาตุที่พ่อแม่ทั้งสองแต่งงานกันแล้ว อยู่ร่วมกันแล้วนะสัมภวธาตุเสมอกัน ไม่ร้อนกว่ากัน ไม่เย็นกว่ากันพอดีพอดีกันเลย มันพอดีกัน ไอ้ดวงวิญญาณที่เราลอยละล่องท่องเที่ยวมาเรื่อยๆมาเจอเอาดินดีน้ำดีเข้า มันพอดีกันอีกพอดีพอเหมาะกันบุญวาสนาบารมีเคยสั่งสมมาตั้งแต่บุพเพปุเรชาติ ได้สั่งสมร่วมกันมา ก็เข้าถือปฏิสนธิในครรภ์ของมารดาได้ โดยอาศัยธาตุทั้งสอง ผสมกันไว้แล้วธาตุทั้งสองพอดีพอดีกันน้ำธาตุน้ำคือธาตุของแม่ของมารดา โม ธาตุดินคือธาตุของบิดา ทั้งสองธาตุมันพอดีพอดีกันไม่ร้อนกว่ากันไม่เย็นกว่ากันพอดีพอดีเลยไอ้ดวงวิญญาณที่เราลอยเราล่องท่องเที่ยวมาก็มีบุญวาสนาพอดีพอดีกัน มาเจอดินดีน้ำดีก็เข้าไปถือปฏิสนธิเรียกว่าปฏิสนธิจิตเข้าไปได้ติดปุ๊บเลยพอเข้าไปที่นั่นแล้วติดปุ๊บ แล้วมีปฏิกิริยาอะไรบ้าง มัน เกิดดิ้นขึ้นมาเป็นดุกดิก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 ขึ้นมาเป็นตั้งแต่วินาทีแรก พอเข้ากันแล้วมันได้พอดีได้ธาตุแล้วก็ดิ้นเป็นเวลาตั้งแต่เวลาวินาทีแรก สร้างอะไรก่อนสร้างหทัยังสร้างหัวใจก่อน สร้างหทัยธาตุนั้น สร้างเป็นหัวใจขึ้นก่อนเป็นที่นอนก่อน นั่นเป็นที่นอนของจิตวิญญาณที่นั่น ถึงจะออกไปบ้างก็ไม่เป็นไรถ้าสร้างไว้แล้วติดเครื่องไว้แล้ว เหมือนดังเครื่องยนต์เรา ขับขึ้นแล้วติดเครื่องขึ้นแล้วตัวเองจะ ติดเครื่องไว้หน่อยไม่ต้องดับแล้วก็เดินไปเที่ยวอะไรอะไร ก็ได้อยู่กลับขึ้นมาก็ขึ้นไปนั่ง เปิดทวิปออกเลยอย่างนี้ก็ได้ มันเดินได้ ติดเครื่องไว้แล้วไม่ดับ นั่นเรียกว่าไม่ตาย มีชีวิตยืนอยู่ได้รักษาไว้ได้ อำนาจของจิตอันนั้นหากรักษาช่วยกันเอง สัมภวธาตุหากเป็นไปเองของมัน ป้ามันติดแล้วอย่างนี้ ส่วนมันจะแตกกาลลักษณะเปสี จะแตกแข้งแตกขาแตกหูแตกตาแตกตับแตกไตแตกไส้แตกพุงแตกระบบทางเดินต่างๆมันเป็นเองของมันโดยอัตโนมัติไม่มีใครสร้างนะวันนี้ไม่มีใครสร้างวิบากของกรรมเป็นผู้สร้าง กรรมวิปาเกนะสัตตานังกรรมปัจจยามันบอกไว้ในบาลีว่างั้น วิบากของกรรมแห่งสัตว์นั้นหากสร้างของเขาเองโดยอัตโนมัติไม่มีใครไปปั้นแข้งปั้นขาปั้นหูปั้นตาปั้นตับปั้นไตปั้นไส้ปั้นพุงปั้นระบบทางเดินต่างๆให้มันไม่มีมันเป็นเองของมันโดยอัตโนมัติ มันยาวของมันไปเองเส้นต่างๆมันแตกไปเอง ระบบทางเดินของเส้นเลือดต่างๆมันเป็นของมันเองโดยอัตโนมัติพ่อก็ไม่ได้ปั้นแม่ก็ไม่ได้ปั้นเพียงแต่ให้วัสดุ ที่จะสร้างเท่านั้นคือว่าณธาตุน้ำโมธาตุดินทั้งสองธาตุ พอดีกันแล้ว มันเสมอกันเป็นสัมภวธาตุที่เสมอกันไม่เละไม่ร้อนกว่ากันไม่เย็นกว่ากัน สามารถจะ แต่กาลลักษณะเปสีแต่ปัญจสาขาทั้งหลายของมันเองโดยอัตโนมัติ ถ้าหากว่ามันไม่เสมอกันมันร้อนกว่ากันมันเย็นกว่ากันอาจจะ แตกหักในกลางคันก็ได้กำลังสร้างอยู่สร้างอยู่ก็อาจแทงออกมาก็ได้ มันเกิด เขาเรียกว่าอะไร มันเกิดแท้งออกมาได้ มันไม่เสมอกันหรือว่าแม่ไป พัดตกหกล้มอย่างหนึ่งอย่างใดขึ้นมาตกรถตกลาอุบัติเหตุอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้น มันกระทบกระเทือนไปถึงครรภ์ทารกอยู่ในครรภ์ก็อาจจะ แท้งออกมาก็ได้ไม่เจริญแล้ว แต่ ยังกรรมยังมีก็ต้องวิบากกรรมนั้นส่งมาอีกใหม่ มาหาเข้ามาอีกไม่เข้าคนนี้ไม่ได้ก็ไปเข้าคนอื่นเรื่อยไป ออกจากคันนี้ไปใครคันนั้นออกจากคันนั้นไปคันโน้นเรื่อยไปสร้างจนติดจนอยู่ ที่เราอยู่มาได้นี่ด้วยวิบากของกรรมของเรากรรมวิบากเกของเราสัตตานังกรรมปัจจยาเราสร้างกรรมชนิดใดไว้เราต้องได้รับผลของกรรมอันนั้น จนตลอดรูปสมจนมพันธุ์ ก็ไม่เหมือนกัน มันผิดแปลกแตกต่างกันไหมถ้าเราดูหน้าคนที่มาอยู่นี่กี่คน เป็นคนไทยก็ตามเป็นคนฝรั่งก็ตามเป็นคนชาติอื่นก็ตาม แล้วหน้าตาเหมือนกันหรือเปล่า นี่แหละความแตกต่างของกรรมวิปากเก วิบากของกรรมเป็นผู้จำแนกแยกแยะให้ผิดไปต่างๆกันนานาด้วยวิบากของกรรมถ้าคนมีบุญวาสนาบารมี สูงส่งได้สร้างบารมีไว้มาก บารมีคืออะไรบ้างทานศีลภาวนา เนี่ยบารมีสร้างเอาอยู่แค่นี้มีทานมีศีลมีภาวนา วิบากของกรรมอันนี้ถ้าได้ทำกรรมดีไว้แต่ปางก่อน จิตใจดีแล้ว เวลาไปสร้างรูปร่าง ก็อาจจะได้รูปร่างสมประกอบชอบใจ ผิวพรรณวรรณะ หน้าตาหล่อเหลาเอาการ ก็เพราะวิบากของกรรมดี ถ้าได้ทำกรรมชั่วไว้แต่ปางก่อนมาเนี่ยรุนแรงกับสัตว์อื่นไว้แต่ปางก่อนได้ฆ่าเขาได้ตีเขาได้ทรมานเขาไว้ทำให้เขาขาหัก ตาแตกหรือว่า อะไรเสีย อะไรเสียองค์คะต่างๆทำให้เขาเดือดร้อนอย่างนั้น และก็วิบากกรรมที่ทำกับเขาอย่างนั้นมาใช้ให้เรา มีรูป สม ปนมพันธ์จนมพันธ์ไม่สมประกอบชอบใจหูหนาตาเหล่เสียแข้งเสียขาตีนมือไม่พอนิ้วอะไรทำนองนี้อวัยวะไม่ครบถ้วนบริบูรณ์เรียกว่าอัปลักษณ์รูปร่างอัปลักษณ์ไม่สมบูรณ์ไม่สมประกอบชอบใจเพราะวิบากกรรมแต่ปางก่อนเราทำไว้กับสัตว์อื่นกับผู้อื่น เป็นกรรมที่ชั่วช้า ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ทำให้วิปริตต่างๆเราได้ในนิมิต ได้คุยกับในหลวงของเราเนี่ย ท่านไปเยี่ยมเราถึงเมืองเลยในนิมิตอันนั้นนะ ขึ้นไปกราบไปไหว้แล้วไปถามเรื่องราวพระพุทธเจ้ามาอยู่ที่นี่อาหารการฉันบิณฑบาตเพียงพอหรือเปล่า ตอบท่านว่า มหาบพิตรแต่ธรรมดาพระอยู่ยังไงก็อยู่ได้กินยังไงก็กินได้แต่ว่าบางวันมันก็อุดมสมบูรณ์บางวันมันก็ไม่อุดมสมบูรณ์ธรรมดาหรอกท่านก็คุยไปเรื่อยๆวิบากของกรรมมันน่ากลัวจริงๆนะพระคุณเจ้าท่านว่า วิบากของกรรมมันน่ากลัวจริงๆนะโยมเนี่ย ที่เสียตามาหลายชาติแล้วด้วย เสียตามาหลายชาติแล้วเพราะวิบากของกรรม เมินเฉยในเมื่อ ทรัพย์สมบัติของผู้อื่นจะเกิดภัยพิบัติไม่ได้บอกเขา เช่น ไล่หน้าสาโทเขาก็ดีไล่ข้าวก็ดีไล่พริกไล่ อะไรก็ดีวัวไปเข้าในสวนเขา เห็นด้วยตาแท้ๆไม่ได้บอกเขาเลย มีธุระแต่ไปทางอื่นแล้วก็ลืมบอกเขาซะเลยนะวิบากกรรมมานั่นจึงทำให้โยมนี่ต้องเสียตามาหลายชาติแล้วท่านว่าอย่างนี้นะ ท่านคุยกับคนลุกคนชันเราฟังแล้วโอ้โห ในหลวงพูดให้ฟังอย่างนี้เหรอ เป็นมหาสมัยหนึ่งเป็นมหาสมณเจ้าก็เสียตานะ เป็นเคยเป็นมหาสมณเจ้าและชาติก่อนที่คนก่อนไปเนี้ย เนี่ยเสียตา แล้วก็ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นัก วิบากของกรรมมันน่ากลัวจริงๆพระพุทธเจ้าท่านก็เทศให้เราฟังเราก็ฟังพอสมควรเราเพราะฉะนั้นท่านมาอยู่ที่นี่ปฏิบัติกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานดีแล้ว ดีแล้วถ้าได้ทำอย่างนี้ดีแล้วท่านโมทนาสาธุการด้วย แล้วก็รู้สึกขึ้นมา ระลึกได้ในคำที่ท่านพูดไว้ ท่านห่วงประเทศไทยมา ห่วงจริงๆห่วงประเทศไทย ตายมาอยู่เวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่เพราะห่วงประเทศไทยนี่หลายชาติแล้วโยมเนี่ยห่วงประเทศไทยหลายชาติแล้ว อะไรว่าที่เป็นพระร่วงเจ้าข้างนั้นก็เป็น ตัวของโยมเองนะห่วงประชาชนห่วงบ้านห่วงเมืองแสวงหาน้ำมาให้ประเทศชาติบ้านเมือง ไปทะลุภูเขาที่ไหนมาพระร่วง ให้น้ำเข้ามาให้ประชาชนได้ทำมาหากิน อันนั่นก็ด้วยความเป็นห่วงเรามาเกิด เป็นพระนเรศวรมหาราชนี่ก็ครั้งหนึ่งเที่ยวตุลุตุเลตุเลตุลังตุลังไปหาปราบประจามิตร เพื่อป้องกันชาติบ้านเมือง จนเสียมเหสีแล้วก็มีสมัยหนึ่งท่านต่อมานี่ก็มาเป็นมหาสมณเจ้าละว่ากันท่านบอกไปนะ จะจริงหรือไม่จริงก็ หาเหตุผลเอาเองพวกเราฟังอันนี้ได้ฟังท่านพูดให้ฟังเอง ต่อมาเคยพ้นจากนั้นมาก็มาเกิดในชาติปัจจุบันเนี่ยก็มีอุบัติเหตุ กระจกรถทิ่มตาแตก นี่ เห็นชัดเห็นแจ้งดีเป็นกรรมวิบากกรรมวิปากเกแท้ๆมันต้องใช้ไปหลายชาติถ้าเมินเฉยในชาตินี้ไม่ทอดทุระไม่ทำตามหน้าที่เรามีหูก็ต้องใช้หูให้เป็นประโยชน์เรามีตาเราก็ต้องใช้ตาให้เป็นประโยชน์เรามีจมูกเราก็ ใช้จมูกให้เป็นประโยชน์ ของที่ใช้ในงานทำให้เป็นประโยชน์อย่าเมินเฉย ถ้าเราทำได้อย่างนั้นเราก็จะได้อวัยวะทุกอย่างครบถ้วนบริบูรณ์ดี มีตาก็จะดี มีหูก็จะดี มีจมูกก็จะดีมีลิ้นมีกายมีใจก็จะดี เราคิดเอาเองเราคิดต่อไปโอ้โอ้ เป็นความจริงเว้ยเพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย เป็นผู้มีพ่อมีแม่ให้ร่างให้กายเรามาแล้วสมบูรณ์แล้ว ไม่ อัปลักษณ์ไม่วิปริตผิดมนุษย์ไม่เสียไม่เป็นใบบ้าเสียจริตผิดมนุษย์มีอวัยวะครบถ้วนแล้วต้องรักษาเอาให้ดี รักษาศีลก็คือรักษากายวาจาใจของเรานี่แหละ ให้ทาน ก็เพื่อสร้างฐานะของเราสร้างฐานะของเราให้มันดีขึ้น คือเราให้ทานได้บริจาคไว้เรื่อยๆเป็นคนไม่ยากไม่จน เป็นคนรวยน้ำใจอยู่แล้วก็พาให้เป็นคนรวยทรัพย์สินเงินทองต่อไป เจริญเมตตาภาวนา นั่งสมาธิภาวนากำจัดอาสวะกิเลสภายในของตัว ให้มันเบาบางไป ราคะก็จะเบาบางไปโทสะก็จะเบาบางไปโมหะก็จะเบาบางไปอันนี้ก็เป็นสั่งสมบารมีอย่างใหญ่โตสูงขึ้นสูงขึ้น พระพุทธเจ้าท่านทำมากี่ชาติได้สีอสงไขยกำไรแสนมหากัปสร้างบารมีของพระองค์มา จึงสมบูรณ์ มีบารมีสมบูรณ์แล้วจึงได้อุบัติมาครั้งสุดท้ายนี่ก็เป็น ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณสมเป้าประสงค์เพราะว่าบารมีท่านแก่กล้าพวกเรานี่ ทำอะไรบ้างล่ะ ให้ทานเต็มเปี่ยมหรือยังรักษาศีลบริบูรณ์หรือยังเจริญเมตตาภาวนาเต็มเปี่ยมหรือยังยังไม่เต็มเปี่ยมหรอกยังขาดขาดเขินเขินอยู่นี่เองไปเชื่อคำของคนอื่นเขาไม่ได้เชื่อใจตัวเอง ใจตัวเองมีศรัทธาจริงหรือเปล่า มันมีศรัทธามีศีลมีหิริมีโอตตัปปะมีพาหูสัจจะมีจาคะมีปัญญาทั้ง7ข้อนี้สมบูรณ์ดีแล้วจึงจะเป็นผู้มีบารมีแก่กล้าเต็มที่ เที่ยงต่อการตรัสรู้แน่ถ้ามีทั้ง7ข้อได้ มีศรัทธามีศีลมีหิริมีโอตตัปปะมีพาหูสัจจะมีจาคะมีปัญญาถ้ามีทั้ง7ข้อนี้เรียกว่าสมบูรณ์แล้วเต็มเปี่ยมแล้วสั่งสมให้เต็มเปี่ยมก็จะได้บรรลุตามเป้าหมายจะได้บรรลุมรรคผลนิพพานเพราะฉะนั้นได้บรรยายมา เล็กๆน้อยๆ พอเป็นข้อคิดก็ขอให้ท่านทั้งหลายนำไปพินิจพิจารณาด้วยปัญญาอันชาญฉลาดของตนของตนเองเถิดอัปปมาทธรรมให้มีความประมาทตั้งอกตั้งใจสั่งสมบารมีไปเรื่อยๆไม่ถอยหลังต่อจากนั้นก็จะได้ประสบพบเห็นถึงความสุขความเจริญทั้งทางคดีโลกและทางคดีธรรมทุกประการพระประธานฝอยมาก็ยุติด้วยเวลา เอวังก็มีด้วยประกาศนี แล้ว